วันนี้ใครสัมผัสกับอากาศเย็นๆในกรุงเทพมหานครกันบ้างคะ เรียกว่าเปิดประตูต้อนรับสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยได้อย่างดีเลย ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราไปเก็บภาพบรรยากาศในกองละครเพลงรักพยัคฆ์ร้ายที่กำลังถ่ายทำกันอยู่ เป็นวันที่นักแสดง happy สุดๆ มาถ่ายที่ location เป็นป่าแต่อากาศเย็นสบายมากค่ะ ซึ่งปกติการถ่ายทำในป่าขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าอากาศร้อนสุดๆ งานนี้พระเอกอย่างเบนสันติราชนำทีมนักแสดงที่เข้าฉากด้วยกันมาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน พร้อมเก็บเกี่ยวสภาพอากาศแบบนี้ที่นานๆจะได้สัมผัสค่ะ
เป็นการต้อนรับเข้าสู่หน้าหนาว
ว้า
แบบของจริง
ใช่ค่ะ
เตรียมพร้อม
แล้ว
สำหรับประเทศไทยใน
ใช
ใช่
กรุงเทพม่หานคร
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วนอกจากอากาศดีด้วย ลมยังดีด้วยตะกี้กิ่งมงกิ่งไม้ก็ร่วงกระจายเลยก็บอกต้องคอยแบบถ่ายไปเฮ้ยคือเรียกได้ว่าขอบคุณประเทศไทยนะคะ
ใช่
ที่ทำให้หน้าหนาวเนี่ยเป็นหนาวอย่างสมศักดิ์ศรีนะ ต้องว่าอย่างนั้นเป็นการเปิดประตูสู่หน้าหนาวได้อย่างแบบเฮ้ยดี แต่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะแต่เราอยู่กับปัจจุบันไว้ก่อน วันนี้คืออากาศดีมากตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะปล่อยพลังได้เต็มที่
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝากด้วยนะครับละครเรื่องเพลงรักพยัคฆ์ร้ายนะครับก็จะมีสีสันอีกมากมายนักแสดงระดับมืออาชีพนี้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีทั้งบู๊มีทั้ง
เยอะแยะเลย
ตลก
ครับ
มีดราม่ามีเพลง
รัก แล้วขอฝากท้ายสุดครับว่าฝากอันนี้ไปด้วยฮะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ